เมื่อเรารู้องค์ประกอบในการทำเว็บไซต์ 4 ข้อแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าทำไมเราถึงต้องทำเว็บไซต์ และทำไมต้องทำเว็บไซต์ 10 หน้า แล้วทำไมต้องทำเว็บไซต์ราคา 4,990 บาทกันนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ
ทำไมต้องมีเว็บไซต์ และทำไมต้องมีเว็บไซต์ 10 หน้า เราลองมาดูกันเลยนะคะ มีทั้งหมด 3 แพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจที่ 1 1,990 บาท อันนี้เป็นแบบ sale page นะคะ ไม่มีระบบสินค้า มีแค่ 1 หน้านะคะ แพ็กเกจที่ 2 3,490 บาท อันนี้มีจำนวน 5 หน้า ระบบสินค้า 100 รายการ ระบบบทความ 100 หน้า ตัวที่ครูนันทำเนี่ยค่ะ แพ็กเกจที่ 4,990 บาท เพราะว่าทำสินค้าได้ทั้งหมด 10 หน้าเลยค่ะ ระบบลงสินค้าได้ 100 รายการ ลงบทความได้ 100 หน้า สิ่งที่ชอบเลยคือ มีโค้ชแล้วก็มีคอร์สสอนเรียนจนกว่าเราจะเรียนทำเป็นนะคะ มาดูเว็บไซต์ที่คุณนันทำนะคะ มีทั้งหมดตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ 10 รายการ มาดูตัวอย่างของเด่นปันทาฝีมือทำเองนะคะ แต่ถ้าจะไปดูรายละเอียดเข้าไป search ดูได้เลยค่ะ เด่นปันทาบุ๊กทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ เว็บไซต์ที่ 2 ก็หน้าที่ 2 ก็คือการทำเว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ออนไลน์ by นิชานัน อันนี้ก็ติด Google ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ